เมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีตัดปอยผมและปลงผมนาคธรรมทายาทรุ่นผู้บริหารรุ่นที่ 15 ในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นผู้บริหาร ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ มหารัตนวิหารคด 11 วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยภายในงานนะครับนาคธรรมทายาททุกท่านได้แปรแถวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เพื่อประกอบพิธีตัดปอยผมจากผู้ปกครอง รวมไปถึงคณะญาติมิตรและสาธุชนผู้มาร่วมงานทุกท่าน ท่ามกลางความสงบเรียบร้อย ยังความศรัทธาเลื่อมใสให้เกิดขึ้นแก่ผู้ที่มาร่วมงานทุกท่าน โดยมีผู้ปกครองได้ร่วมกันตัดปอยผมเป็นอันดับแรก และได้จรดกรรไกรบนศีรษะของนาคธรรมทายาทด้วยความปลื้มปีติใจ ตามด้วยสาธุชนผู้มีบุญนะครับ ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญ และร่วมกันตัดปอยผมให้แก่นาคธรรมทายาททุกท่าน เป็นภาพแห่งความปลื้มปีติ บางท่านได้กล่าวว่ากิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมาก มีบุคคลในครอบครัวได้มาเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย และได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา ได้ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากขึ้น ภายหลังจากผู้ปกครองคณะญาติและสาธุชนตัดปอยผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คณะสงฆ์ได้เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เพื่อประกอบพิธีปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาท ซึ่งการบวชในครั้งนี้นับได้ว่ามีอานิสงส์มาก เพราะนาคธรรมทายาททุกท่านต่างตั้งใจเข้าร่วมบรรพชาและอุปสมบท และบุญนี้นะครับจะยังส่งผลไปถึงผู้ปกครองและสาธุชนที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกับนาคธรรมทายาท หลายๆท่านนะครับก็เป็นญาติพี่น้องของนาคธรรมทายาท บางท่านก็เป็นกัลยาณมิตร ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้แนะประโยชน์ โดยเฉพาะการแนะนำให้เข้ามาสู่การบวชในบวรพระพุทธศาสนา นับได้ว่าได้บุญมาก เพราะการบวชถือเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ เป็นการสืบต่อลมหายใจของพระพุทธศาสนาครับ
พ่อบ้านเนี่ย เขา เริ่มอยากจะบวชเพราะวันนั้นเป็นวัน วิสาขบูชาที่เดินไปที่วิหารโกฏนะคะแล้วก็เห็นป้ายชวนบวช แล้วตอนนี้มีรุ่นพระรุ่นเดียวกับที่ของสามีเคยบวชตั้งเมื่อ16 ปีที่แล้วอะค่ะแล้วเขาก็บอกว่ามาบวชนะคะ แล้วก็มีตอนที่ อยู่ในวันอาทิตย์บูชาข้าวพระฟังที่แบบว่าอุบาสกที่พูดแล้วก็สามเณรที่บวชอุทิศชีวิต9 องค์นะคะแล้วก็มีใจอยากจะมาบวชนะคะอายุก็เยอะแล้วค่ะ73เขาก็อยากบวชเขาสนใจทางธรรมะค่ะเขาเรียน DOU แบบ ที่แปล ทางภาคภาษาไทยภาษาอังกฤษช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาก็มีใจนึกอยากที่ว่าเขาจะบวชอะค่ะเขาก็อยากให้ แบบ ที่บ้านให้หลานทุกคนอะไรเงี้ย เห็นค่ะแล้วก็ชวนที่คนที่ออฟฟิศด้วยพนักงาน ก็ชวนว่ามาบวชเนี่ยแล้วก็มีปฏิบัติธรรมด้วยทุกเดือนนะคะเขาก็อยากให้ แบบทุกคนอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในนั้นนะคะ
ปลื้มปิติใจเป็นอย่างมากค่ะ ก็มีโอกาสได้ชวนคุณอาพรดิตเลิศปัญญาพรสกุล เพราะท่านอายุ 70 ปีแล้วนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่า วันที่ท่านได้เข้าสู่ ร่มกาสาวพักตร์นะคะก็คือเป็นภาพที่เราติดตาตึงใจในการที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการชวนท่านได้มาบวชในครั้งนี้ รู้สึกว่าการที่ท่านได้มาบวชเราก็ เหมือนเป็นผ้าชุดสุดท้ายอะค่ะที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกนึกถึงให้ท่านได้มีบุญไปทุกภพทุกชาติ คุณอา มีความตั้งใจอยากจะบวชมานานแล้วค่ะ แต่ด้วยความที่ คือท่านอายุเยอะอายุมากก็อาจจะมีอุปสรรคหรือความกังวลอื่นใดเนี่ยเราก็บอกท่านให้คลายกังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายนอกหรืออะไรใด ๆ แต่วันนี้ท่านทำสำเร็จแล้วค่ะ เราก็รู้สึกอนุโมทนาบุญกับคุณอาด้วยในครั้งนี้แล้วก็ทุกๆท่านเลยที่มาบวชในโครงการ แล้วคุณพ่อซึ่งเป็นพี่ชายอายุ 90 ก็ได้มาร่วมตัดปอยผม และคุณแม่อายุ 80 ก็มาร่วม ความยินดีด้วย ก็ทุกท่านก็รู้สึกมีความ ดีใจในครั้งนี้ค่ะ ทุกโครงการบวชของที่วัดอะค่ะ เป็นโครงการที่ดี เพราะว่าได้ขัดเกลา อบรมจิตใจอะนะคะ ก็คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ก็คือสูงสุดอยู่กับผู้บวช แล้วก็คือบรรดาญาติมิตรที่ได้มาร่วมพิธีกรรม ในการบวชก็ได้บุญกุศลไปด้วย และคือศรัทธาจากทุกท่านที่ได้เห็นภาพ ก็รู้สึกว่า มีความปลื้มปิติใจอย่างยิ่งอะค่ะ